อาจารย์คร
สวัสดีครับผมคัรับ
บสวัสดีท่านผู้ชมครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าท่านเข้าสู่รายการกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกิรติอนันต์สวนชัยรายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ นะครับและข้างๆผมนะครับผู้บริหารระดับสูงนะครับของ PGP นะครับผู้มีประสบการณ์นะครับทั้งด้านในเรื่องของนะครับอาหารเสริม ทั้งด้านในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตและในเรื่องของความเป็นคนบันเทิงด้วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับอ่าผมอาจารย์สุทธิพัฒน์สิงห์ทวัฒน์นะครับก็ที่จริงก็อยู่ในวงการนี้มาประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ
โอ้
ครับอยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ
ยาวนานเลยครับอาจารย์ถือว่าเป็นมืออาชีพเลยครับแบบนี้ครับ
ครับผมก็นี่คืออาชีพผมอีกอาชีพหนึ่งที่คือ ที่ผมสนใจอาชีพนี้คือเป็นอาชีพเดียวที่อยากจะบอกท่านท่านผู้ชมว่าเป็นอาชีพเดียวที่สามารถทำให้เรารวยได้
อืมนะครับหนึ่งในอีกช่องทางของการทำมาหากินนะครับแล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ก้าวเข้าสู่คำว่าความร่ำรวย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
จับพลัดจับผลูยังไงนะครับอาจารย์ตั้งแต่เมื่อก่อนทำอะไรมาแล้วก็มาพบกับแบรนด์ดีๆของ พี จี พี นี้นะได้ยังไงครับ
ครับจริงๆแล้วอดีตผมเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์
ครับ
จบจากมศวประสานมิตรนะครับเมื่อปีสามสิบ
ครับ ครับ
นะครับในสมัยหนุ่มๆที่จริงๆอ่าที่จริงเป็นถ้าพูดถึงอาชีพเดิมก็เป็นศิลปินเป็นนักเปียโน อ่าจบ
อ่าเป็นคนบันเทิงนะเนี่ย
จบ เป็นคนบันเทิง รุ่นแรกๆเลยรุ่นรุ่นรุ่นพิงค์แพนเตอร์เลยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แล้วถ้าพูดถึงแล้ว
โอ้โหพิงค์แพนเตอร์
รุ่นของพี่พี่ต่อยรุ่นพี่จุนั้นรุ่นรุ่นนั้นเลยนะครับลุกสนิทสนมกับพวกโอ้ใช่สยาม
ยุ่นสยามกลการสิครับเนี่ยนะครับนิสสันอวอร์ด
สมัย
ตั้งแต่
เบิร์ดเลย
โอ้อุ้ยเลยวิวันจินดาเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
ใช่ใช่
นะครับนนทิยาจีวังป่า
แน่นอนแน่นอน
สุดยอด
รุ่นนั้นเลยครับรุ่นนั้นแล้วสมัยที่สอนอยู่ที่สยามเนี่ยน้องๆพวกนี้ยังยังไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้
โอ้ ครับ อ่านะครับยังเป็น
ครับยัง ยังไม่มีแกรมมี่เลย
โอ้ โอ้
<laughs> นะครับแต่ด้วยชีวิตที่มันผกผัน
ครับ ครับ
อาชีพอาชีพครูอาชีพอาจารย์เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็
ครับ
จะทำให้ด้วยความใฝ่ฝันที่อยากจะร่ำรวยในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยก็คือการที่มีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการรายได้
ครับ ครับ ครับ
อย่างเราก็ตั้งว่ามีรายได้สักเดือนละแสนสองแสนอะไรประมาณนั้นครับนี่เราตั้งเมื่อเมื่อเมื่อสิบเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะแสนนี่ถือว่าเยอะมาก
อืม ครับ ครับอืมครับ
นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ในวงการเครือข่ายปัจจุบันนี้เงินหนึ่งแสนใช้เวลาทำแค่ไม่เกินสามเดือน
อืมครับ ครับ
เอ่ออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านที่ ไม่เคยเข้ามาในธุรกิจนี้เลย
ครับ
ท่านอาจจะมองว่าเครือข่ายเนี่ยภาษาถ้าถ้าภาษาที่ไม่สุภาพเขาบอกว่า เอ็ม แอล เอ็ม ภาษาที่ไม่รู้จะใช่ได้หรือเปล่าเขาบอกมึงหลอกกูกูหลอกมึงที่เขาชอบพูดกัน ซึ่งมันเป็นภาษาที่
<laughs> ครับ
คนนอกมองแล้วมันดูน่าไม่เข้าใจแล้วน่า
ไม่เข้าใจเขาจะไม่เข้าใจ
อย่างนี้อย่างผมอยู่ในอาชีพนี้มา
ครับ
ยี่สิบสาม ปีตั้งแต่ปี
ครับ
สามสิบสอง
ครับ
นะครับ ความสวยงามของอาชีพเครือข่ายเนี่ยที่ผมอยู่หนทางผมอยากจะบอกว่าเป็นอาชีพเดียวที่ทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ครับ
ครับ อืมนะครับนะครับแล้ว
ทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ในระยะเวลาที่สั้นด้วยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้นะครับในการเป็นเศรษฐีนั้นนะครับอาจารย์นะครับมันก็ต้องมายังองค์กรนะครับที่มั่นคงมีคุณภาพนะครับมีสินค้านะครับที่เราสามารถซื้อได้อาจารย์นะครับ
ใช่ใช่
จับพลัดจับผลูยังไงนะครับถึงเข้ามาเข้ามาในแวดวงของนะครับ PGP
ครับ
นะครับ ตัดสินใจครั้งแรกพบได้ที่ไหนอะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย
คือ โดยการเริ่มต้นของคนเราด้วยคนบันเทิงเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเรากลัวเราแก่
ถูกต้องท่านผู้ชมนะ <laughs> ไม่อยากแก่
เรากลัวเราเหี่ยวอ่าใช่ไหมเพราะว่าเราต้องออกทีวีเราต้องไปเล่นเปียโน
เออใช่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าฮะ
เราต้องขายความหล่อเราต้องขายบุคลิกที่ดี
อ่าฮะ อ่าฮะนะครับวิชวลนะคนมองเห็นเรามันต้องดูดีอ่ะเขาถึงจะอยากอยู่ต่อดูต่อ
ดังนั้นเรา อ่าใช่ เขาเรียกว่าความประทับใจแรกพบเนี่ย
ใช่ครับ
ศิลปินจำเป็นจะต้องมี
ต้องมีครับอาจารย์
ถ้าเกิดคุณจะทำอาชีพนี้หลังจากนั้นก็คือต้องเป็นนัก entertainer ต้องเป็นนักพูดด้วย
อ่า ครับ
อย่างเบิร์ดธงชัยไม่ไตรไม่เออเขาเขาพูดเก่งเขาพูดเก่ง
ใช่ครับครับ
นะครับซึ่งทีนี้เป็นแบบอย่างของศิลปินรุ่นหลังๆ
ครับ
แต่ว่าด้วยอาจารย์เองเนี่ยพอเราเริ่มที่จะมองว่าเอ๊ะ
ครับ
เราก็สอหาที่จะมากินเพื่อดูแลตัวเองก่อน
ครับครับ
กินไปปั๊บเราก็ไม่อยากเหี่ยวนะนะพูดง่ายๆกินไปปั๊บ
อ่าฮะ
คือพอเรากินเออเรา เราทั้งกินด้วยทั้งข้างนอกด้วย
อ่า
คือปัจจุบันก็บอกผู้ชายไม่ควรใช้เครื่องสำอางผมว่าผู้ชายยุคนี้มันมอยเจอไรเซอร์เป็นเรื่องปกติแล้ว
<laughs> ยิ่งกว่านั้นครับคุณหมอผู้ชายเข้าคลินิกความงามครับตอนนี้
ใช่เดี๋ยวนี้
<laughs> เห็นกันเป็นตึมเลยครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวนี้มันมันเป็นยุคที่ต้องเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs> ครับ
และปัจจุบันนี้พอพอเราเข้ามาศึกษาปั๊บเรามาคือปัจจุบันนี้เรายอมรับว่าอาหารการกินปัจจุบันนี้มันแหมนะเราต้องยอมรับว่ามันมันมีส่วนผสมที่อ้าว
อืม มีสารปนเปื้อนเยอะมากครับคุณหมอครับ
เราเราจะไปหา
ครับ
เราจะไปหาเจอแบบนั้นได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็เดินมาตอนแรกก็ไปหลายๆบริษัท
อืม
แต่แต่แต่ในเครือข่ายเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ครับ
เวลาเขาบรรยายมันก็ดีหมด
อืม
แต่เวลาเรากินปั๊บ
อืมมันเป็นยังไงตรงนี้แหละ
มันจะมันมันจะส่อผล อ่านะครับซึ่งบางทีซึ่งใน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 ธุรกิจเครือข่ายสิ่งที่ทำธุรกิจได้แล้วก็คือลดน้ำหนัก
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าคุณจุลติได้ได้มีโอกาสได้สัมผัสจะรู้เรื่องลดน้ำหนักนี่แรงมาก
ครับ
นะครับทีนี้เอ่อเราก็พยายามเข้าไปแต่แต่อย่างเราหุ่นเราไม่ต้องเป็นต้องลดน้ำหนักแต่เราต้องการลดความหนัก
ครับ หุ่นดีเลยครับอาจารย์ครับ
นะเราต้องการลดให้ว่าทำงานจะแข็งแรง
ครับ
อย่างเราเราเป็นคนออกกำลังกายตอนเช้าเป็นคนเล่นฟิตเนส
ครับ ครับ
นี่เราก็ไปเจอเราต้องทานอะไรเราไปเจอตัวหนึ่งเขาบอกว่าเป็นอาหารห้าหมู่สกัด
อาหารห้าหมู่สกัด
เวลาเราเรียนหนังสือเขาสอนว่า
ครับ
เราต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่คุณจิรติจำได้ไหมอ่าทีนี้เรา
ถูกต้องนะครับพืชผักผลไม้คาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆห้าให้ครบห้าหมู่ซะ
ใช่ใช่ เขาบอกว่า ในกระป๋อง นี้
ครับ
มีกินเข้าไป
ครับ
หนึ่งแก้วมีอาหารครบห้าหมู่เลย
อ๋อ
แต่เป็นอาหารห้าหมู่จากพืช
ครับอือฮึ
ไม่ได้จากสัตว์
อือฮึ
อาหารห้าหมู่นี้มาจากสัตว์ก็ได้มาจากพืชก็ได้แต่นี่เป็นอาหารห้าหมู่จากพืช
ครับอือฮึ ครับ
ที่เราทานเข้าไปปั๊บ เมื่อเราครบห้าหมู่ปั๊บคือเราไม่ต้องไปติดใจในรสชาติถ้ากินเข้าไปกินไปอะไรจืดๆนี่เขาบอกได้อาหารครบห้าหมู่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่
ครับ ครับ ครับ
ครบเลย
ครับ ครับ
นะครับเรากินเข้าไปเราก็พิสูจน์พอเรากินไปมันจริงๆด้วยอายุเราจะเปลี่ยนไปสิบปียี่สิบปีเราก็ยังดูแข็งแรงดูหนุ่ม
ครับ ใช่
ดูหนุ่มมันเอ๊ะเราก็
ดูดีมีสกุลผมบอกเรียกว่าอย่างนั้นนะเนาะดูดีมีสกุลครับ
แล้วเราก็บอกเอ๊ะแสดงว่ามันใช่
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วทีนี้ที่สำคัญก็คือ ปัจจุบันนี้มันรวยสุขภาพแล้วสามารถทำให้รวยเงินได้
พอยตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมสำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาไขว่าสุขภาพดีแล้วครบห้าหมู่แล้วนะครับดูดีนะครับเป็นคนบันเทิงดูดีแล้วทำยังไงคุณถึงจะมีความร่ำรวยนะครับจาก PGP ครับสักลูกเดียวครับ